สวัสดีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม โรงเรียนวัดศรีวารีน้อยทุกคนนะครับสำหรับในรายวิชาภาษาไทยใน episode ที่สองนะครับ เราจะได้เรียนรู้กันในเรื่องของกวีโวหารครับ กวีโวหารคืออะไรนั้นเรามาทำความเข้าใจไปพร้อมๆกันได้เลยครับ กวีโวหารหมายถึงถ้อยคำสำนวน ท่วงทำนอง หรือลีลาภาษาที่ใช้ในการแต่งคำประพันธ์ประเภทร้อยกรอง เพื่อสื่อความตามที่กวีต้องการครับ กวีโวหารของไทยเรานั้นนะครับ แบ่งออกเป็นสี่ชนิด ได้แก่ชนิดที่หนึ่ง เสาวรจนี หมายถึงบทชมโฉม หรือบทชมความงามครับ นารีปราโมทย์หมายถึงบทที่แสดงถึงความรักหรือการฝากซึ่งความรักครับ สาม พิโรธวาทัง หมายถึงบทที่แสดงอาการโกรธ ตัดพ้อ ประชดประชัน หรือเสียดสีครับ สัลปังคพิสัย คือบทที่แสดงถึงความคร่ำครวญและการรำพึงรำพันครับ เสาวรจนี หมายถึงบทชมโฉม ชมความงาม เรามาดูความหมายของกวีโวหารแต่ละตัวกันเลยนะครับ เสาวรจนีหมายถึงบทชมโฉม ชมความงาม เสาวรจนีคือการแต่งบทร้อยกรองที่มีเนื้อความและท่วงทำนอง ชมโฉม ชมความงามของบุคคล ธรรมชาติ สัตว์ และสิ่งของต่างๆครับ ครูจะยกตัวอย่างนะครับ จากบทเพลงที่นักเรียนอาจจะเคยได้ยินครับ นั่นก็คือเพลงที่มีชื่อว่าแก้มน้องนางนั้นแดงกว่าใคร ศิลปินคือเขียนไขและวานิชครับ แก้มน้องนางนั้นแดงกว่าใคร ใจพี่จมแทบพสุธา ดวงฤทัยหรือดวงแก้วตา ดุจดวงดาราดวงดาวดวงไหน วอนให้ชายทุกคนเดินผ่าน วอนให้ใจน้องไม่มีใคร วอนให้ลมพัดพาหัวใจพี่ไปถึง ต่อไปนารีปราโมทย์คือบทที่ฝากถึงความรักและการแสดงออกทางด้านความรักครับ นารีปราโมทย์คือการแต่งบทร้อยกรองให้มีเนื้อความและท่วงทำนองฝากรักและการแสดงออกทางด้านความรักต่อนางอันเป็นที่ต้องตาต้องใจนั่นเองครับ ครูจะยกตัวอย่างจากบทเพลงได้พบเธอ ก่อนว่ารักมีเพียงความฝัน กลับได้พบเมื่อเธอเข้ามา จับมือเธอซบลงตรงข้างกัน ขออยู่อย่างนั้นเหมือนเวลาไม่หมุนไป จะไม่ทิ้งเธอไปจากฉัน จากวันนี้จนนานแค่ไหน จะขอแค่มีเธอข้างกาย โชคดีแค่ไหนเมื่อหมดใจที่ฉันมี ได้พบเธอ ต่อไปพิโรธวาทังครับ เป็นบทที่แสดงถึงอาการโกรธ ตัดพ้อ ประชดประชัน เสียดสีครับ พิโรธวาทังคือการแต่งบทร้อยกรองให้มีเนื้อความและท่วงทำนองที่แสดงถึงอาการโกรธ ตัดพ้อต่อว่า เสียดสีเหน็บแนม ประชดประชัน หรือเยาะเย้ยครับ บทเพลงที่ครูจะนำมาเป็นตัวอย่างได้แก่บทเพลงที่มีชื่อว่าเจ็บนี้จำจนตายนะครับ เป็นเพลงประกอบละครสุดแค้นแสนรักครับ เจ็บนี้จำไปจนตาย เจ็บนี้ไม่มีวันลืม เพราะเธอคนเดียวที่ทำให้ใจแหลกรานไม่มีชิ้นดี เจ็บนี้รอวันเอาคืน เจ็บนี้แค้นทุกนาที ให้ฉันตายก็ไม่คืนดี ไม่ต้องมีเรื่องที่ดีหลงเหลือในใจ ตัวสุดท้ายนะครับคือสรลปังคพิสัยครับ เป็นบทที่แสดงอาการคร่ำครวญและรำพึงรำพันครับ สรลปังคพิสัยเขียนได้สองแบบนะครับ คือการแต่งบทร้อยกรองที่มีเนื้อความและท่วงทำนอง คร่ำครวญหรือรำพันถึงบุคคลอันเป็นที่รัก หรือรำพันถึงความทุกข์กายทุกข์ใจนั่นเองนะครับ ตัวอย่างของเพลงที่ครูจะนำมาให้นักเรียนได้ฟังนะครับ นั่นก็คือเพลงดึงดันนะครับ โอ้ฉันเสียน้ำตาให้เธอมาแค่ไหน ทำได้เพียงแค่ทำใจ ความรักฉันหลุดลอยไปสุดสายตา โอ้ใจเอ๋ยทำไมหัวใจไม่หลาบจำดึงดันจะรักเธออยู่ ทั้งที่รู้ว่าเขาไม่ใช่แต่ยังจะรักเขาหมดหัวใจปล่อยเขาทำร้ายย้ำๆซ้ำๆเติมอยู่ โอ้ใจเอ๋ยทำไมรักใครช่างง่ายได้ใจง่ายเกินไปไหมเธอ โอ้ใจเอ๋ย โอ้ใจเอ๋ย ทำไมเจ็บไม่จำ หลักการจำนะครับ ให้นักเรียนจำว่า เสาวรสงามดี นารีจีบหญิง พิโรธโกรธจริง แฟนทิ้ง สรลปังครับ สำหรับในสัปดาห์นี้นะครับ ครูก็มีแบบฝึกหัดให้นักเรียนได้ทำนะครับ โดยให้นักเรียนหาเพลงที่นักเรียนชื่นชอบนะครับ พร้อมเขียนเนื้อเพลงในท่อนที่นักเรียนชื่นชอบนั้นนะครับ แล้วก็บอกว่าในท่อนนั้นนะครับ มันใช้กวีโวหารแบบใด แล้วก็ให้นักเรียนเขียนทั้งเนื้อเพลงนะครับ แล้วก็กวีโวหารที่ใช้ในท่อนเพลงนั้นๆนะครับ ลงไปในสมุดอย่างน้อย สาม ท่อนเพลงนะครับ แล้วก็บอกว่าแต่ละท่อนเพลงนั้นนะครับ ใช้กวีโวหารแบบใดครับ สำหรับวันนี้เนื้อหาของกวีโวหารก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีนักเรียนทุกคนครับ